ไม่มีนักเตะคนไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสร ซาลาห์ให้สัมภาษณ์ดูเหมือนจะแตกหักกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซาลาห์ไม่พอใจที่สโมสรทำกับเขาณเวลานี้กับการ drop เป็นตัวสำรอง ซาลาห์บอกเขาเป็นนักเตะคนสำคัญที่พาทีมเนี่ยทำประโยชน์กับทีมพาทีมคว้าแชมป์มาเกือบทุกรายการ ประสบความสำเร็จฤดูกาลที่แล้วเขาคือดาวยิงสูงสุดของทีมดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกวาดทุกรางวัลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอง แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำกับเขามันดูเหมือนไม่ให้เกียรติในตัวเขา เราต้องเข้าใจในมุมของสโมสร ไม่มีนักเตะคนไหนที่จะฟอร์มดีได้ตลอดกาลทุกสรรพสิ่งล้วนโรยรา กาลเวลาจะนำพานักเตะเข้ามาสู่สโมสร และมันก็จะนำนักเตะเหล่านั้นออกไป แต่ซาลาห์เขาควรได้รับเกียรติมากกว่านี้ หากเป็นช่วงสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลเขาควรได้รับการยกย่องและจากไปอย่างราชา เป็นกำลังใจให้บังโมครับ